ทัศน์เป็นชาวบ้านเนี่ย คุณทัศน์มาฟันหลอมา5ซี่ คุณทัศน์ก็คิดว่าวันเนี้ย ฉันจะได้ใส่ฟันเลย เนาะแต่
อา
อืม
หมอบอกเอาไม่ใช่นะ
<chuckles> ครับ อา
คุณทัศน์ต้องไปรักษารากฟันก่อนนะคุณทัศน์ต้องไป
ครับ
ทำการทำความสะอาดไปอุดฟันก่อนนะซึ่งหมอจะนัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช้เวลาประมาณ2ปีนะคุณทัศน์ถึงจะได้ใส่ฟันปลอม
ครับครับ
คุณทัศน์ก็จะอาจจะแบบว่าตะบะแตกอย่างนี้ได้
ครับ
อืม
เหมือนกันนะครับโดยที่ไม่เข้าใจกัน
ครับโอ้เห็นภาพครับ ครับ
อืม
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ได้ทั้งมุมมองหลายๆอย่างจากผู้ให้บริการนะครับแล้วก็ข้อเสนอในเชิงระบบจากคุณหมอกล้วยด้วยนะครับวันนี้ต้อง
อืม
จริง
ครับครับทีนี้ช่วงท้ายจะสรุปข้อเสนอของคุณหมอนิดนึงอะครับอย่างแรกก็คือว่าคุณหมอมองว่าปัญหาในเรื่องที่มันโอเคเอาจากข่าวเนี่ยครับในเรื่อง
ครับ
อืม
ของการที่เข้าไม่ถึงการทำฟันเทียมหรือว่าการรอนานเนี่ยอย่างแรกเลยคุณหมอฉายให้เห็นถ้าผิดถูกยังไงคุณหมอช่วยแก้นะครับก็คืออย่างข้อหนึ่งอย่างแรกเลยก็คือว่าจำนวนบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะทันตกรรมเนี่ยในภาครัฐเนี่ยยังขาดแคลนฮะอันนี้คือข้อแรกเนาะทีนี้คุณหมอมีข้อเสนอตรงนี้ไหมครับว่าควรจะต้อง
ครับ
ผลิตเพิ่มหรือว่ารัฐต้องลงทุนเพิ่มศักยภาพให้กับโรงพยาบาลรัฐเพื่อรองรับการ งานด้านทันตกรรมที่มันอาจจะมีเพิ่มขึ้นจากสังคมสูงวัยครับอันนี้เป็นหนึ่งใน
อืม
ครับ
ข้อเสนออยากจะเสริมอะไรไหมครับตรงนี้ครับ
จริงๆตรงนี้ก็คือผมอยากเสนอว่าในสาขาที่ดูแลผู้สูงอายุครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพช่องปากที่เกี่ยวกับคือผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นหมายความว่าโรคเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยภาระที่สาธารณสุขจะต้องดูแลเนี่ยเขามองไว้อยู่แล้วฮะคุณทัศน์ว่าผู้สูงอายุหมายถึงโรคที่จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองว่าถ้าเราส่งเสริมป้องกันดีๆผู้สูงอายุ
อืม ครับ อ่า
คือโรคที่ลดลงนะครับ
ครับ
ผู้สูงอายุคือภาระที่น้อยลงนะครับอันนี้จะเป็นคำตอบหนึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณทัศน์ถามว่าต้องเพิ่มบุคลากรไหมผม
อ่า
ก็ต้องบอกตรงๆว่าในส่วนของการเพิ่มบุคลากรเนี่ยยังเป็นปัญหาของกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืมครับ
ค่ะ
ถ้าในมองในเชิงบริหารเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็แบกภาระเยอะอันนี้ผมเห็นใจนะผมไม่ได้เรียกร้องอย่างเดียวแต่ว่าเราก็ต้องดูสมดุลว่าเราสามารถจะเพิ่มบุคลากร
อ่า ครับ ครับ
ทันตแพทย์ไม่ว่าหมอแพทย์เองทันตแพทย์เองเภสัชเองเนี่ย
อืม
เราจะเพิ่มได้เท่าไหร่แต่คง
อ
อืม
ไม่มีว่าปลายเปิด
ืม
มันก็มีปลายปิดอันนี้เข้าใจฮะแต่ว่าคำตอบคือการเพิ่มเนาะแล้วก็เพิ่มในสาขาที่ตรงกับ
อืม ครับ ครับ
อืม
ครับ
ขาดแคลน นะครับซึ่งก็ยากอีกคุณทัศน์ลองคิดดูขาดแคลนแล้วเอกชนเขาจะไม่ช็อปหรอ
ครับ
เอกชนก็ต้องช้อปปิ้งมี Head Hunter ออกไปการส่งคนไปเรียนบางทีกลับมาเราบอกว่าติดเงื่อนไขการใช้ทุนออกไม่ได้
อา ครับ อืม
บางทีเขาก็สมองไหล
อืม
ครับ
ออกไป
ครับนึงไออีกข้อเสนอหนึ่งที่คุณหมอพูดคร่าวๆแล้วเนี่ยก็คือเรื่องคลินิก
เพราะฉะนั้น
อ่ะ
กระจายภาระงานไปให้คลินิกเอกชนใช่ไหมครับซึ่งดูมีข้อท้าทายแต่ว่าจำเป็นต้องทำก็คือว่า
ครับ
อืม
ไอการให้สิทธิ์ตอนนี้มันก็จะแค่พื้นฐานเนาะ
ค่ะ
กับคลินิกทำฟันเอกชนแต่ว่าใช่ครับแต่จริงๆเนี่ยมันสามารถขยายเรื่องการรักษาฟันเทียมทำฟัน
ใช่ครับ ขุดอุดถอนครับ
ทำฟันปลอมเนี่ยไปให้คลินิกเอกชนได้อันนี้คือข้อเสนออีกข้อหนึ่ง
อืม
ครับแต่ว่าจะได้ไม่ได้ยังไงก็สปสชก็ต้องทำการบ้านทำหน้าที่หนักเหมือนกันเนาะเพราะว่าต้นทุนเอกชนก็สูงแล้วมีอะไรอื่นๆที่คุณหมออยากจะเพิ่มเติมไหมครับหรือว่านี่ครบถ้วนแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็เรื่องการป้องกัน
คือจริงถ้า
ครับ
ครับ ก็คืออย่างที่เพิ่มเมื่อกี้ครับเรื่องของการป้องกัน แต่โจทย์หนึ่งในส่วนตัวเลยที่ผมทำงานมาตลอดในโรงพยาบาลรัฐเลยผมเห็นว่าสิ่งหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ที่ประชาชนตระหนักรู้ตัวเนี่ยผมเคยเห็นโมเดลของประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณทัศน์
อ่า ครับ
เขาจะเป็น copay เนาะนะครับ
อืมอืมอ๋อ
อืม
ทุกอย่างจ่าย 30%
โคเพครับครับ
ครับทีนี้ ถ้าคุณมาตามนัดของหมอ คุณมาทุก6เดือนนะครับมันจะมี
อืม
reward ครับว่า
อืม
อืม
คุณทำอะไรที่จะต้องการได้การรักษาคุณเพราะคุณเป็นคนไข้ที่ดีมาตามนัดของหมอมาดูแลสุขภาพฟันอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะมีโบนัสว่าคุณจะถูกลด
อืม
copay ลงเหลือแค่
อืมครับ
อืม
15-10% เนี่ยครับ
ครับครับ
ซึ่งผมก็มองกลับมาที่บัตรทองเนาะถ้าสมมุติว่าบัตรทองเนี่ย
ครับ อา
ถ้าเรามีระบบไอ้เนี้ย
ครับ
แล้วมาบอกว่าเรามาประเมินว่าคนไข้บัตรทองที่ควรได้
อา
reward จากเรื่องของการรักษายุ่งยากซ้ำซ้อนเนี่ย
อา
มันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำยังไงถึงจะได้ reward มันจะทำให้คนไข้เนี่ยกลับมาตระหนักรู้ครับว่าฉันต้องไปแล้วนะฉันต้องมีหน้าที่ต้องไปพบหมอแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้มาก็คือสภาพแย่แล้วครับ
ครับ อืม อืม ครับ
อืม
แล้วมาบางทีสมมุติว่าคุณทัศน์เป็นชาวบ้านเนี่ย คุณทัศน์มาฟันหลอมา5ซี่ คุณทัศน์ก็คิดว่าวันเนี้ย ฉันจะได้ใส่ฟันเลย เนาะแ
อา
อืม
ต่หมอบอกเอาไม่ใช่นะ
อาครับ อา
คุณทัศน์ต้องไปรักษารากฟันก่อนนะคุณทัศน์ต้องไป
ครับ
ทำการทำความสะอาดไปอุดฟันก่อนนะซึ่งหมอจะนัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช้เวลาประมาณ2ปีนะคุณทัศน์ถึงจะได้ใส่ฟันปลอม
ครับครับ
คุณทัศน์ก็จะอาจจะแบบว่าตะบะแตกอย่างนี้ได้
ครับ
อืม
เหมือนกันนะครับโดยที่ไม่เข้าใจครับ
ครับโอ้เห็นภาพครับ ครับ
อืม
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ได้ทั้งมุมมองหลายๆอย่างจากผู้ให้บริการนะครับแล้วก็ข้อเสนอในเชิงระบบจากคุณหมอกล้วยด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอกล้วยมากๆเลยครับที่เข้ามาร่วมรายการนะครับผมแล้วเหล่านี้เดี๋ยวเราจะไปสรุปเนาะแล้วก็เผยแพร่กันต่อไปเป็นประโยชน์อย่างมากๆเลยครับขอบคุณคุณหมอมากครับครับสวัสดี
อืม ค่ะ อืม ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับยินดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับอันนี้ก็เป็นคุณหมอกล้วยนะครับคุณหมอกล้วยเข้ามาครั้งที่2แต่ครั้งนี้เราลงลึกแล้วก็รายละเอียดเนี่ยมากกว่าครั้งที่ผ่านๆมา
อืม อืม
โดยเฉพาะข้อเสนอ3อย่างนะที่คุณหมอเสนอไว้อย่างแรกคือ
อืม บุคลากร
บุคลากรเนี่ยมันโอเคต้องเพิ่มแล้วอย่า
น่าสนใจมากเลยนะเรื่องบุคลากรเพราะว่าถ้าเป็นคนที่เรียนจบทันตแพทย์มาทางเลือกเขาก็ถ้าไปคลินิกเอกชนค่าตอบแทนสูงกว่าถูกไหมคะ
ใช่ อา ครับครับ
อืมและการจะเข้ามาอยู่ใน เป็นโรงพยาบาลรัฐมันก็ค่อนข้างที่จะเรื่องอย่างที่คุณหมอบอกเรื่องสวัสดิการเรื่องการ
ครับ อืม
overload เรื่องของคนไข้
อืม ครับครับอย่างที่สองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
การกระจาย
การกระจายคลินิกไปให้เอกชนดูแลซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูต่อว่าสปสชจะไปดีลหรือจะไป
ค่ะ
convince ยังไงเพราะตอนนี้เอกชนเนี่ยที่เป็นจริงๆเนี่ยสิทธิ์บัตรทองเนี่ยหลังจากที่มันมีข่าวนี้เนี่ยครับทางสปสชเนี่ยเขาก็มีการ
อืม ค่ะ
ให้ข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาว่าสิทธิ์เนี่ยนะนี่ไงมาครอบคลุมรายการที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ย
อา อา ค่ะ
มันก็จะครอบคลุมไปด้วย5อย่างซึ่งเป็นพื้นฐานมากๆเลย
อืม
ขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันเคลือบหลุมร่องฟันแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ซึ่งอันนี้มันพื้นฐานแต่ถ้าขยับไปนอกจาก5อย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาลละ
อืม อาใช่ค่ะ
รักษารากฟันทำฟันปลอมเนี่ยครับต้องไปโรงพยาบาลรัฐละ
อืม ค่ะ
ซึ่งพอไปถึงขั้นตอนที่มันยุ่งยากแบบนั้นเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเราเดินไปถึงเนี่ยเราจะไม่ได้ฟันปลอมมาใส่ชึบเลยนะ
อืม อืม อา
มันจะต้องมีการเคลียร์ช่องปาก
ค่ะ
อะไรแบบนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่แล้วเรื่องที่3ที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการป้องกันที่คุณหมอบอกอย่างสิทธิ์บัตรทองเนี่ยที่บอกว่า30บาทรักษาทุกที่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างข้อที่1เนี่ยกับข้อที่2เนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยเนี่ยมีความรู้เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ไม่ค่อยตระหนักโดยเฉพาะเรื่องการขูดหินปูนเพราะการไม่ขูดหินปูนทุกๆ6เดือนเนี่ยมันนำไปสู่เรื่องของปัญหาเหงือืกฟัน
อ่า ครับ อืม อ ม อืม
ได้แบบ
ครับ
กันเกือบทุกคนเลยนะถ้าใครไม่ขูดหินปูนเนี่ยถ้าวันหนึ่ง3ปีไปขูดอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
ฟันมันก็จะเป็นรูเป็นร่องอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นี่คือความรู้ที่ผู้สูงอายุมักจะ
ไม่ต้องพูดสูงอายุหรอกผมเองเนี่ยเป็นคนกลัวหมอฟันนะ
ไม่รู้ อ่า อืม
คือไม่อยากไป
ทั้งที่มีสิทธิ์อ่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่คนไทยมักจะแบบละเลยมันไปแล้วก็จะไปรู้ตัวตอนที่แบบ
<laughs> เออ อืมปล่อย ปล่อยให้มันหนัก
ฟันไม่เหลือแล้ว
แล้วก็แพงค่าใช้จ่ายก็จะสูงทีนี้อีกข้อเสนอหนึ่งอีกข้อเสนอสุดท้ายน่าสนใจอาจจะเป็น
ใช่ค่ะ
keyword วันนี้เลยก็ได้ว่าการให้เนี่ยมีที่สิ้นสุด
ค่ะ อ่า
ถ้าให้ไม่สิ้นสุดก็จะเสียระบบทีนี้ให้ไม่มีที่สิ้นสุดก็ คุณหมอไม่ได้พูดเชิงลบหรอกก็คือว่าคนไหนที่เขาดูแลสุขภาพดีเนี่ยก็จะมี
อืม
reward เนาะเวลาไปเจอคุณหมอก็อาจจะไม่ต้อง
ค่ะ
co-pay หรือว่าร่วมจ่ายแต่ใครที่ไม่เคยดูแลตัวเองเลยไม่เจอคุณหมอเลย6เดือนเนี่ยแล้วพอปล่อยให้มันหนักเนี่ยอันเนี้ยต้องร่วมต้องขู่ไว้หน่อยละว่า
อ่า อืม ค่ะ
เอ้ยต้องจ่ายเพิ่มไหมอย่างเงี้ยฮะแต่ข้อเสนอเหล่านี้ก็เดี๋ยวมันก็จะต้องมีไปรับฟังกันอีกหลายๆฝ่ายนะครับว่ามันจะไปได้แค่ไหนนะฮะแต่
อืม ค่ะ